ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ ธุรกิจพันธุ์ปลากระพงขาวอาหารเม็ดแท้100%นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดู พันธุ์ปลากระพงขาวไซส์3นิ้วนะครับ วันนี้เราส่งออกนะครับ ส่งไปที่ต่างจังหวัดนะครับ ที่จังหวัดระนองนะครับ 20,000 ตัวนะครับ วันนี้ส่งเป็น ใส่รถนะครับ ใส่เป็นออกไปนะครับ อาจจะเป็นลายไฟหน่อยนะจะมองไม่ค่อยเห็นนะผมดึงให้ดูนะครับ ปลาแข็งแรงมากนะครับ กินอาหารเม็ด100%นะครับ ฝากไปถึงทุกท่านเลยครับ ไม่ว่าอยู่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้นะครับ ตะวันออกนะครับ ติดต่อพูดคุยทางเพจได้นะครับ กับสายพันธุ์ปลากระพงขาวนะครับ ไม่ว่าเป็นไซส์3นิ้วนะครับ4นิ้วนะครับ ติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ น้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มก็สามารถลงได้นะครับ ฝากหมายเลขโทรศัพท์ครับ 083-667-3525 นะครับ กับทางเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ เราใช้วิธีการนับนะครับ นับกันทีละตัวเลยครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ปลาพิการนะครับ แก้มแดงนะครับ หรือว่า มีความพิการทางด้านหัวเขาเรียกว่าหัวโล้นนะครับ เราก็จะคัดออกให้ทั้งหมดนะครับ ให้ทุกท่านสบายใจได้นะครับ ว่าปลาเราเนี่ยเต็มร้อยนะครับ เรื่องการกินอาหารเรื่อง คุณสมบัติของตัวปลานะครับ แข็งแรงมากนะครับ วันนี้เราขนด้วยน้ำความเค็มอยู่ราวสัก15นะครับ ก็ฝากไปถึงพี่น้องทุกท่านด้วยกันนะครับ ที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลากระพงขาว อาหารเม็ดแท้100%นะครับ ติดต่อพูดคุยทางเพจได้โดยตรงเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับทาง YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับ ดูกันชัดๆอีกครับ โอเคครับ สวัสดีครับ